สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนในโลกกีฬาครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะพาไปเกาะติดขอบสนามการแข่งขันที่เอ่ออาจจะไม่ได้อยู่บนหน้าสื่อหลักมากนัก แต่ความเข้มข้นแล้วก็เดิมพันเนี่ยบอกเลยว่าสูงลิ่ว นั่นก็คือฟุตบอล AFC U สิบเจ็ด Asian Cup สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกครับ คือมันเป็นเวทีที่แบบดาวรุ่งจากทั่วเอเชียเขากำลังฟาดฟันกัน เพื่อสร้างชื่อแล้วก็ที่สำคัญคือแย่งตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายกัน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงผลล่าสุดในนัดที่ สาม ที่เพิ่งจบไปเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า แต่เราจะไม่ใช่การอ่านผลสกอร์นะ แต่เราจะมาวิเคราะห์กันเลยว่าสถานการณ์ในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันกำลังบอกอะไรกับเราบ้าง
ใช่เลยค่ะ เพราะเดิมพันมันสูงอย่างที่คุณบอกจริง ๆ ต้องย้ำตรงนี้ก่อนเลยว่ากติกามันโหดมาก คือมีแค่แชมป์กลุ่มทีมเดียวเท่านั้น
ทีมเดียวเลยเหรอครับ
ทีมเดียวจากทั้ง เจ็ด กลุ่มเลยค่ะ ที่จะได้เข้ารอบสุดท้ายแบบแบบอัตโนมัติ เพื่อไปเจอกับอีก เก้า ทีมที่เขาได้สิทธิ์ไปบอลโลก ยู สิบเจ็ด รออยู่ที่ซาอุดีอาระเบียแล้ว นั่นหมายความว่าไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้ หรือแม้แต่เอ่ออันดับ สอง ที่ดีที่สุดก็ไม่มี
โอ้โห
อนาคตของเด็กๆ เหล่านี้ได้เลยค่ะ
ฟังแล้วความกดดันมาเต็มเลย งั้นเรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะเห็น pattern เรื่องราวที่แตกต่างกันอยู่ อืม สามรูปแบบหลักๆ คือ กลุ่มที่เป็นการชนกันของสองยักษ์ใหญ่ กลุ่มที่มีผู้นำชัดเจน วิ่งฉิวอยู่ทีมเดียว แล้วก็กลุ่มที่แบบชุลมุนวุ่นวายที่ใครก็เป็นแชมป์ได้ เรามาเริ่มกันที่รูปแบบแรกที่เห็นชัดที่สุดก่อนเลย คือกลุ่มที่สู้กันของสองทีมเต็งแบบหายใจรดต้นคอ
ใช่ค่ะ กลุ่ม A B C แล้วก็ F นี่เข้าข่ายนี้ชัดเจนมาก เริ่มที่กลุ่ม A ที่จีนเป็นเจ้าภาพนะคะ ผลล่าสุดคือจีนถล่มบรูไนไป สิบสองศูนย์
สิบสองศูนย์
ค่ะ แล้วก็บังกลาเทศชนะศรีลังกา ห้าศูนย์ ส่วนบาห์เรนชนะติมอร์เลสเต้ สามศูนย์ ตอนนี้สถานการณ์มันเลยบีบให้เป็นการสู้กันโดยตรงระหว่างจีนกับบังกลาเทศ ที่มี เก้า คะแนนเต็มจาก สาม นัดเท่ากันเป๊ะ
สกอร์ สิบสองศูนย์ นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ มันบอกอะไรเราได้มากกว่าแค่ สาม คะแนนหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ ชัยชนะ สิบสองศูนย์ นี่ไม่ใช่แค่การเก็บ สาม แต้ม แต่มันคือการประกาศศักดาเลย แล้วก็เป็นการสร้างความได้เปรียบมหาศาลในเรื่องของประตูได้เสีย คือจากรายงานเนี่ยจะเห็นว่าจีนไม่ได้ใช้แค่ความสามารถเฉพาะตัวที่เหนือกว่านะคะ แต่เขาใช้ระบบการเล่นที่เรียกว่า High Press อะค่ะ ที่ดุดันมาก ไล่บีบสูงจนบรูไนตั้งเกมไม่ได้เลย
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งแท็กติกแบบนี้ปกติเราจะเห็นในทีมระดับท็อปของเอเชียอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ในระดับเยาวชน การที่จีนทำแบบนี้ได้มันคือการส่งสัญญาณว่าเขาไม่ได้มาเล่น ๆ แต่กำลังสร้างทีมที่มีวินัยทางแท็กติกสูงมากสำหรับอนาคต
น่าสนใจมากครับ แต่ในอีกมุมหนึ่ง การเจอกับทีมที่อ่อนกว่ามากแล้วชนะขาดแบบนี้ มันมีความเสี่ยงที่พวกเขาจะเป็นแค่สิ่งสนามซ้อมไหมครับ คือพอไปเจอของจริงอย่างบังกลาเทศที่ดูจะแข็งขึ้นมามาก อาจจะไปไม่เป็นหรือเปล่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่จีนได้จากเกมนี้ มันไม่ใช่แค่ประตูได้เสียนะ มันคือความมั่นใจและการซ้อมใหญ่ในระบบการเข้าทำที่หลากหลาย ซึ่งมันจะฝังอยู่ในหัวของนักเตะ ในทางกลับกัน บังกลาเทศเองก็รู้แล้วว่า คู่แข่งของเขาน่ะ อันตรายแค่ไหน ความกดดันทั้งหมดจะตกไปอยู่ที่พวกเขา ว่าจะรับมือกับเกมรุกที่โหดเหี้ยมของจีนยังไงในนัดสุดท้ายที่เจอกัน
อืม ประตูได้เสียที่ต่างกันมากขนาดนี้ มันบีบให้บังกลาเทศมีทางเลือกเดียวเลยคือ ต้องชนะเท่านั้นครับ
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้มาดูกลุ่ม B ที่คีร์กิสถานเป็นเจ้าภาพกันบ้าง นี่ก็เป็นอีกกลุ่มที่เป็น สอง ม้าแข่งเหมือนกัน แต่รสชาติอาจจะต่างออกไปหน่อย ผลล่าสุดคือ เยเมนชนะกัมพูชา สามศูนย์ ลาวเฉือนชนะปากีสถาน สองหนึ่ง แล้วก็เจ้าภาพคีร์กิสถานก็ไล่ถล่มกวมไป เก้าศูนย์ ทำให้ตอนนี้ลาวกับเยเมนมีคะแนนเต็มเท่ากัน
สิ่งที่น่าทึ่งในกลุ่ม B ไม่ใช่แค่การที่ สอง ทีมมีคะแนนเท่ากันนะครับ แต่คือการที่หนึ่งในนั้นคือทีมชาติลาวค่ะ
อ๋อ จริงด้วย ปกติแล้วในระดับเยาวชน ลาวอาจจะยังไม่ใช่ทีมระดับแถวหน้าของทวีป แต่การที่พวกเขาสามารถยืนหยัดสู้กับเยเมน ซึ่งมีโครงสร้างฟุตบอลเยาวชนที่แข็งแกร่งกว่ามาตลอดได้แบบคะแนนต่อคะแนนเนี่ย มันบ่งบอกถึงการพัฒนาก้าวกระโดดที่น่าจับตามาก นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันที่สูสีนะคะ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจเล็ก ๆ ในภูมิภาคนั้นเลยทีเดียว
จริงด้วยครับ เหมือนเราได้เห็นผลลัพธ์ของการลงทุนในฟุตบอลระดับเยาวชนของชาติในอาเซียน ที่เริ่มผลิดอกออกผลมากขึ้น ซึ่งก็เชื่อมโยงมาถึงกลุ่ม C ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพได้เลย กลุ่มนี้เป็นอีกหนึ่งสงครามสองขั้วระหว่างคู่ปรับตลอดกาลเวียดนามกับมาเลเซีย ซึ่งทั้งคู่ก็เก็บ เก้า คะแนนเต็มมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ กลุ่ม C นี่คือภาพสะท้อนของการต่อสู้ของสองชาติ ที่มีโปรแกรมพัฒนาเยาวชนที่ชัดเจนและต่อเนื่องที่สุดในอาเซียน ความกดดันในกลุ่มนี้จะต่างจากกลุ่มของลาว ในขณะที่ลาวเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียและสร้างเซอร์ไพรส์ เวียดนามกับมาเลเซียลงเล่นพร้อมกับความคาดหวังเต็มบ่าจากแฟนบอลในประเทศ
อืม
มันคือการวัดกันว่า ระบบของใครจะนิ่งกว่ากัน เมื่อต้องเจอกับความกดดันสูงๆ และการเจอกันเองของสองทีมนี้ในนัดสุดท้ายมันจะเป็นอะไรที่ดุเดือดมากแน่นอนค่ะ
และก็มาถึงกลุ่มที่แฟนบอลชาวไทยเอาใจช่วยกันสุดๆ คือกลุ่ม F ที่เราเป็นเจ้าภาพเอง ผลล่าสุดไทยถล่มมาลดีฟ เจ็ดหนึ่ง และคูเวตก็ชนะมองโกเลีย ห้าศูนย์ ทำให้สถานการณ์ตอนนี้คือ ไทยกับคูเวตนี่ หก คะแนนเต็มเท่ากันจาก สอง นัด ประตูได้เสียเราดีกว่านิดหน่อยด้วย คำถามคือ ประตูได้เสียที่บวกเพิ่มมา หนึ่งถึงสอง ลูกนี้ มันเป็นแต้มต่อที่สำคัญจริง ๆ หรือเป็นแค่ความได้เปรียบทางใจเท่านั้นครับ
ในทางปฏิบัติแล้ว อืม มันแทบจะเป็นแค่ความได้เปรียบทางใจค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้ว เกมที่ไทยจะเจอกับคูเวตโดยตรงมันคือ นัดชิงชนะเลิศของกลุ่มนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
คือวัดกันนั้นนั้นเลย
ใช่ค่ะ ผู้ชนะในเกมนั้นแทบจะการันตีการเข้ารอบทันที ประตูได้เสียจะมีความหมายก็ต่อเมื่อเกมนั้นจบลงด้วยผลเสมอ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นไทยเราจะได้เปรียบทันที แต่นั่นหมายความว่าเราก็ต้องเล่นเพื่อไม่แพ้ ซึ่งบางครั้งการเล่นแบบนั้นก็อันตรายกว่าการเล่นเพื่อชนะเสียอีก
อืม จริงครับ
ดังนั้นดิฉันมองว่าเกมนี้คือเกมที่ต้องวัดกันด้วยแท็กติกและใจล้วนๆ ใครชนะเข้ารอบไปเลย
โอเค ชัดเจนครับว่าใน สี่ กลุ่มแรกที่เราคุยกันมา มันคือเรื่องราวของการดวลกันตัวต่อตัวของ สอง ทีมนำ แต่ไม่ใช่ทุกกลุ่มที่จะมีบทสรุปที่ชัดเจนแบบนั้น ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ในกลุ่ม E ที่จอร์แดนเป็นเจ้าภาพกันบ้าง ผลล่าสุด จอร์แดนเสมอกับอิรักไป สองต่อ สอง ส่วนออสเตรเลียชนะภูฏาน สามต่อ ศูนย์ กลุ่มนี้ดูเหมือนจะมีผู้นำที่ชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับ
ใช่เลยค่ะ กลุ่ม E เป็นตัวอย่างของเรื่องราวแบบที่ สอง คือมีทีมหนึ่งที่ฉีกตัวเองออกมาเป็นผู้นำเดี่ยว นั่นคือออสเตรเลียที่เก็บ หก คะแนนเต็มจาก สอง นัดได้สำเร็จ สิ่งที่ทำให้ออสเตรเลียได้เปรียบมหาศาล ไม่ใช่แค่เพราะพวกเขาชนะรวดนะคะ แต่เป็นเพราะคู่แข่งที่อันตรายที่สุดอย่างจอร์แดนกับอิรัก ดันมาตัดคะแนนกันเองด้วยผลเสมอ สองต่อ สอง
อ๋อ กลายเป็นว่าช่วยออสเตรเลียไปในตัว มันคือการบริหารจัดการทัวร์นาเมนต์ที่ชาญฉลาดของออสเตรเลียด้วยสินะครับ ที่เน้นเก็บ สาม แต้มไปเรื่อย ๆ แล้วปล่อยให้คู่แข่งตัดกันเอง เอาล่ะครับ จากกลุ่มที่มีผู้นำชัดเจน เราจะขยับไปสู่รูปแบบสุดท้ายที่วุ่นวายและคาดเดายากที่สุด เริ่มกันที่กลุ่ม D ที่อินเดียเป็นเจ้าภาพ ซึ่งมีผลที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ประเด็นใหญ่ของกลุ่ม D คือการที่มหาอำนาจฟุตบอลเยาวชนอย่างอิหร่าน ดันไปสะดุดเสมอเลบานอน หนึ่งต่อ หนึ่ง
เสมอเลบานอน
ใช่ค่ะ ในขณะที่เจ้าภาพอินเดียเอาชนะไต้หวันได้ สามต่อ หนึ่ง ตอนนี้ทั้งอิหร่านและอินเดียมี สี่ คะแนนเท่ากันจากการลงเล่น สอง นัด ผลเสมอของอิหร่านนัดนี้ มันเหมือนกับการเปิดประตูที่เคยปิดตายอยู่ให้เปิดกว้างขึ้นมาทันที
มันเปลี่ยน dynamic ของกลุ่มไปเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ จากเดิมที่ทุกคนมองว่าอิหร่านน่าจะจองช้ำกลุ่มนี้ไปแล้ว ตอนนี้ความกดดันทั้งหมดกลับไปอยู่ที่อิหร่านเต็มๆ ในฐานะทีมเต็งที่พลาดไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ส่วนอินเดียซึ่งได้เปรียบที่เล่นในบ้าน ตอนนี้พวกเขากลับมามีความหวังเต็มเปี่ยม มันกลายเป็นการต่อสู้ทางจิตวิทยาด้วย ว่าใครจะรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนี้ได้ดีกว่ากัน
และถ้ากลุ่ม D คือความวุ่นวายที่เริ่มต้นขึ้น กลุ่ม G ที่เมียนมาเป็นเจ้าภาพนี่ คือขั้นสุดของความชุลมุนเลยครับ ผลล่าสุด ซีเรียชนะอัฟกานิสถาน สามหนึ่ง และโอมานถล่มเนปาล ห้าศูนย์
กลุ่ม G นี่คือสถานการณ์ที่เรียกว่าสามก๊กหรือ Mexican Standoff อย่างแท้จริงเลยค่ะ
สามกกเลย
เพราะตอนนี้มีถึง สาม ทีมที่คะแนนเท่ากันเป๊ะๆ คือซีเรีย โอมาน และเจ้าภาพเมียนมา ทั้ง สาม ทีมมี หก คะแนนเต็มจากการลงเล่น สอง นัดเท่ากันหมด นี่คือกลุ่มที่โหดที่สุดและคาดเดายากที่สุดในทัวร์นาเมนต์แล้ว ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ การเจอกันเองของ สาม ทีมนี้จะมีความหมายอย่างยิ่ง และแน่นอนว่าประตูได้เสียจะกลายเป็นตัวตัดสินที่สำคัญที่สุดในท้ายที่สุด
การที่มีเจ้าภาพอย่างเมียนมาอยู่ในกลุ่มสามเส้านี้ด้วย มันเพิ่มความซับซ้อนเข้าไปอีกไหมครับ
เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยค่ะ เสียงเชียร์และสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยเป็นปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้เลยในฟุตบอลระดับเยาวชน
จริงด้วย
มันอาจจะเป็นตัวแปรที่ช่วยให้เมียนมาสร้างเซอร์ไพรส์ล้มยักษ์อย่างซีเรียหรือโอมานได้ ในกลุ่มที่สถานการณ์มัน ห้าสิบห้าสิบ แบบนี้ ความได้เปรียบเล็กๆ น้อยๆจากการเป็นเจ้าภาพอาจจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้เลยค่ะ
โอ้โห ฟังทั้งหมดแล้วมันเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ จากแค่ผลการแข่งขันมันกลายเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนและมีมิติที่แตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่ม ทีนี้ถ้าเราลองซูมออกมามองภาพรวมทั้งหมด สิ่งที่เราคุยกันมา มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพใหญ่ของฟุตบอลเยาวชนเอเชียในตอนนี้บ้างครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ เราจะเห็น dynamic ที่น่าสนใจมาก เราได้เห็นสงครามสองขั้วในกลุ่ม A B C และ F ที่เป็นการวัดความสม่ำเสมอและจิตใจที่นิ่งกว่า เราเห็นกลุ่ม E ที่มีผู้นำเดี่ยวอย่างออสเตรเลีย ซึ่งเป็นการทดสอบความสามารถในการรักษาความได้เปรียบ เราเห็นกลุ่ม D ที่สถานการณ์พลิกผันเพราะทีมเต็งพลาด ซึ่งเป็นการวัดการรับมือกับความกดดัน และสุดท้ายคือกลุ่ม G ที่เป็นสงครามสามก๊กที่วัดกันด้วยเส้นยาแดงผ่าแปดอย่างแท้จริง
ครบทุกรสชาติเลย
ใช่ค่ะ และอีกประเด็นที่อยากจะย้ำคือ ชัยชนะด้วยสกอร์ถล่มทลายอย่าง สิบสองศูนย์ ของจีน หรือ เก้าศูนย์ ของคีร์กิสถาน มันตอกย้ำว่าในฟุตบอลสมัยใหม่การยิงประตูให้ได้มากที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องของความสะใจ แต่มันเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งในการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์ค่ะ
มันเหมือนกับว่าทุกประตูมีความหมายจริง ๆ ไม่ว่าจะยิงได้ในนาทีแรกหรือนาทีสุดท้าย ในเกมที่ขาดไปแล้วก็ตาม
ถูกต้องค่ะ และถ้ามองให้ลึกลงไปอีก เราต้องไม่ลืมว่าเด็กๆ เหล่านี้อายุยังไม่เกิน สิบเจ็ด ปี การต้องแบกรับความกดดัน ความคาดหวังของคนทั้งชาติ และอนาคตของตัวเองไว้บนบ่า มันเป็นเรื่องที่หนักหนามาก
ครับ
ผลลัพธ์ที่เราเห็นมันสะท้อนภาพการผสมผสานที่น่าสนใจระหว่างทีมมหาอำนาจดั้งเดิมของทวีปที่ยังคงแข็งแกร่ง กับบรรดาทีมม้ามืดอย่างลาว หรือทีมอย่างอินเดียที่กำลังพัฒนาตัวเองขึ้นมาท้าชิงอย่างไม่เกรงกลัว นี่คือสัญญาณที่ดีของการพัฒนาฟุตบอลในภาพรวมของทั้งทวีปเอเชียค่ะ
เป็นมุมมองที่ทำให้เราดูการแข่งขันเหล่านี้ได้สนุกและมีความหมายมากขึ้นจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ไปขบคิดกันต่อ เมื่อพิจารณาจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งชัยชนะที่ถล่มทลายของทีมยักษ์ใหญ่อย่างจีน และการต่อสู้ที่สูสีของทีมรองบอลอย่างลาว ภาพเหล่านี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของการพัฒนาฟุตบอลทั่วทั้งทวีปเอเชีย เรากำลังจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจใหม่ๆ ที่ทีมเล็กๆ จะก้าวขึ้นมาทัดเทียมกับทีมใหญ่ได้มากขึ้น หรือว่าสุดท้ายแล้ว เหล่าทีมยักษ์ใหญ่ดั้งเดิมก็จะยังคงตอกย้ำความแข็งแกร่ง และทิ้งห่างคนอื่นออกไปในระดับเยาวชนให้ชัดเจนยิ่งขึ้น น่าติดตามจริง ๆ ครับ